โอสลาวพราวดูเด่น คล้ายดังเป็นเทพประทานให้ไว้ ชูช่อดอกโยกโยนอ่อนกิ่งไกว สายใยใจ ผูกพันมันดวงมา อาณาจักร ที่รักของเรา ดุจร่มเงา
ก็รู้สึกดีใจ
แสงทอง
และภาคภูมิใจมากครับที่ได้รับเกียรติจากทางสถาบันนะครับที่ให้ดุษฎีบัณฑิตกับทางกับผมครับก็สิ่งที่ เป็นความภาคภูมิใจของผมนะครับก็คือ เราทำบริษัทขึ้นมานะครับที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็ ยาวนานตั้งมาเกือบ30 ปีจนเป็นมหาชนนะครับแล้วก็ธุรกิจที่ทำเนี่ยก็เกี่ยวกับการลดอุบัติเหตุนะครับแล้วเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับเราก็เชื่อว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นประโยชน์สังคมก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เราทำเองนะครับโดยคนไทยนะครับเราใช้คนไทยของเราเนี่ยซึ่งเราเชื่อว่าสามารถสู้กับต่างชาติได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ความภาคภูมิใจที่มากๆที่สุดของชีวิตเนี่ยนะครับก็คืองานพระราชพิธีสำคัญอย่างพระราชพิธีเรือล่าสุดเนี่ยนะครับ เราก็ได้รับโอกาสนะฮะได้รับความไว้วางใจจากทาง กองทัพเรือนะครับที่เอาอุปกรณ์เอาคนของเราเนี่ยไปวางระบบให้พระราชพิธีออกมาสวยงามสำหรับนักศึกษาจบใหม่นะครับ ผมคิดว่า เรา ต้องตั้งเข็มทิศให้ชัดเจนนะครับว่าเราถนัดด้านไหนเก่งได้ไหนนะครับทุกอาชีพนี่มีคุณค่านะครับแล้วก็ถ้าเรารู้ว่าเราชอบด้านไหน เราถนัดด้านไหนเราตั้งเข็มทิศแล้วก็เดินไปตามทิศทางที่เราตั้งไว้นะครับ ระหว่างทางเดินเนี่ยมันมีอุปสรรคแน่นอนนะครับแต่ถ้าเรามีความชัดเจนว่าเราอยากทำอยากประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จมีแล้วก็ต้องไม่ย่อท้อกับอุปสรรคที่เกิดขึ้นครับ ที่มหาลัยเซาธ์อีสท์บางกอกเนี่ยนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งมานานนะครับและผลิตบุคลากรออกมาเป็นจำนวนมากนะครับและบุคลากรที่ผลิตออกมาเนี่ย หลายท่านนะครับก็ได้มาทำงานที่บริษัทผม สิ่งที่ผมสัมผัสนะครับคือในเรื่องของทักษะแล้วก็การลงมือทำและการพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่มีอีโก้มากนะครับพร้อมที่จะทำตามคำสั่งพร้อมที่จะทำให้ภารกิจที่ได้รับมอบหมายเนี่ยไปถึงที่ต้องการโดยการทำงานเป็นทีมนะครับก็เป็นความประทับใจนะครับแล้วคิดว่า อยากให้โรงเรียนนะครับผลิตบุคลากรออกมาดีๆอย่างนี้อย่างต่อเนื่องซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตครับขอบคุณครับ
ปณิธานผสานใจ ทำรงไว้ด้วยรักและศักดิ์ศรี Southeast บางกอกเรื่องรุจี ทั้งทาตรี